วันนี้ไปดูปฏิบัติการของกองทัพเรือนะครับเอาเรือตรวจการต่อเก้าเก้าหนึ่งเนี่ยออกไปช่วยเหลือชาวประมงที่ตกไปในท้องทะเลยามค่ำคืนครับคุณผู้ชมและอยู่ในทะเลนั้นเกือบเก้าชั่วโมง
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยไปช่วยจากท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลช่วยขึ้นมาได้อย่างสำเร็จนะครับในสภาพของคนที่ตกลงไปนั้นอิดโรยมากพอสมควรเลยทีเดียวครับ
อืม
เนี่ยครับท้องทะเลกว้างใหญ่นะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนกลางคืนครับคุณผู้ชมครับทำให้เรือตรวจการต่อเก้าเก้าหนึ่งของกองทัพเรือภาคที่สองจังหวัดสงขลาเนี่ยต้องออกไปช่วยอย่างทุลักทุเลนะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้อยู่ห่างจากแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชไปประมาณสักยี่สิบห้ากิโลเมตรครับทหารเรือจากกองทัพเรือภาคสอง ต้องกระโดดน้ำลงไปนะครับไปช่วยตัวนายประภาพแซ่ฮ้อซึ่งเป็นคนไทยสัญชาติไทยอายุสามสิบสามปีเป็นลูกเรือประมงที่อยู่ๆแล้วประสบอุบัติเหตุพลัดตกจากเรือ แล้วก็ลอยคออยู่ในทะเลเนี่ยเก้าชั่วโมงโดยที่ไม่มีอะไรเป็นตัวช่วยเลยนะครับ ไม่มีห่วงยางไม่มีตัวช่วยไม่มีตัวยึดเกาะเลยครับลอยคออยู่กลางทะเลคนเดียวโดดๆครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยสามารถช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะครับอย่างที่บอกไปครับสภาพอิดโรยนะครับเพราะว่าโอ้โหอยู่มาเก้าชั่วโมงใกล้จะหมดแรงเลยนะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทำการปฐมพยาบาลร่างกายกลับมาดีขึ้นแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิดด้วย Rapid Test นะครับปรากฏผลไม่มีเชื้อแต่อย่างใดนะครับผลเป็นลบ ย้อนกลับไป ว่าเกิดเหตุได้อย่างไรช่วงเที่ยงคืนครับ วันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมากองทัพเรือภาคสองสงขลาเนี่ยเขาได้รับแจ้งประสานขอความช่วยเหลือ จากเรือปอพิชัยชุมพรสองครับซึ่งเป็นเรืออวนลาก บอกว่ามีเหตุลูกเรือสูญหายไปจากเรือ คาดว่าน่าจะตกไปจากทะเลเนี่ยนะครับตอนที่เรืออยู่ห่างจากแหลมตะลุมพุกประมาณสักยี่สิบแปดกิโลเมตร ทิศทางไปทางตะวันออกนะครับ แต่รับแจ้งตอนเที่ยงคืนครับคุณผู้ชมครับนั่นหมายความว่า คุณประภาพเนี่ยอยู่ในท้องทะเลตั้งแต่ช่วงเวลาไหนไม่รู้แล้วแหละแต่ตอนเที่ยงคืนรู้แล้วก็แจ้งมาขอความช่วยเหลือมายังกองทัพเรือ และแน่นอนครับพอไปช่วยเหลือเนี่ยการค้นหายามค่ำคืนเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องรอรุ่งเช้าแล้วครับเรือเตรียมความพร้อมตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วออกไปเพื่อปฏิบัติการตั้งแต่รุ่งเช้าแล้วไปเจอจริงๆครับสามารถไปเจอได้ในท้องทะเลดูนะครับถ้าไปไกลๆยี่สิบกว่ากิโลเมตรเนี่ยแทบมองไม่เห็นใครเลยนะครับสุดท้ายครับ
ค่ะ
นี่คือความสำเร็จในการช่วยเหลือทางผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคสองในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาผลประโยชน์ของทะเล ภาคสองเนี่ยได้สั่งการให้เรือต่อเก้าเก้าหนึ่งออกช่วยเหลือแล้วก็สำเร็จจนได้ครับ
อืม คือลองจินตนาการดูนะคะการที่เราไปอยู่บนทะเลอะค่ะ
นึกสภาพไหม
น้ำมันไม่ได้นิ่งนะ
โอ้
แล้วเขาอยู่ได้
ไม่
เก้า ชั่วโมงอะค่ะ โอ้โห
อืม
แสดงว่าร่างกายแข็งแรงมากๆนะคะ
ครับ